ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับ การปลูกต้นโพของคนโบราณนะครับ แล้วก็สาเหตุที่มีการ ปลูกต้นโพ ในเขตประเทศสยามนะครับ ในประเทศสยามหรือว่าไทยเรานะครับประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คงจะได้รับ การแนะนำมาจากสงฆ์รุ่นอโศกนะครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า ในจุลจุลชัยคาถาก็ได้กล่าวถึง พระโสนะและพระอุตตะเถระนะครับ ได้เข้ามาในแดนนี้จริงนะครับในแดนสุวรรณภูมินะครับใน ในจุลชัยคาถาก็ยัง ยังกล่าวถึงนะครับในบทสวดจุลชัยคาถานะครับ แต่ผมจะให้ดูหลักฐานว่า เมื่อมีการปลูกต้นโพนั้นนะมีการจารึกไว้หรือไม่นะครับแต่ว่าหลักฐานนี้ก็คือ แม้ไม่ ทำจารึกแต่เขาก็ จำหลักเป็นต้นโพเอาไว้เห็นไหมครับเนี่ย เพราะมีความหมายมีความหมายมากเลยครับในในประเทศสยามนี่มันเกี่ยวพันกับคำว่า โพธิญาณหรือว่า สยามโพธิญาณนั่นแหละครับมันเกี่ยวพันมันเกี่ยวพันนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ เขาเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะนั้น ก็ต้องมีการปลูกเพื่อระลึกถึงนะครับแต่ว่าความเป็นมาจริงๆเนี่ยความเป็นมาจริงๆก็มาจากในสมัยพุทธกาลนะครับอันนี้ถ้าเห็นต้นโพก็รู้เลยว่าเป็น เป็นมหานิกายหรือมหายานหรือไทยเราในปัจจุบันนะครับถ้าเห็นหลักฐานการปลูกต้นโพโบราณโบราณนะครับ ก็ให้นึกว่าไม่ใช่มหายานนะครับเพราะมหายานพระพุทธเจ้าแบบมหายานจะไม่ได้ตรัสรู้ใต้ พระต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับอันนี้เป็นการยืนยันของชาวสยามโดยตรงเลยว่าเห็นต้นโพนี่ก็รู้เลยแหละว่าเป็นเถรวาทนะครับหรือว่าเป็นมหานิกายนะครับแต่ไม่ใช่มหายานนะครับมหายานนั้นเขามาทีหลังนะครับเกิดขึ้นทีหลังนะครับ ก็เนี่ยเห็นสัญลักษณ์นี้แม่ไม่จะลึกก็รู้เลยเนี่ยอันนี้สัญลักษณ์นี้ผมไป อ่าผมไป ถ่ายมาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับตรงนี้จัดโชว์อยู่กรุงเทพนะครับเนี่ยแต่เขาระบุแค่ว่าเป็นยุคกรุงศรีอยุธยานะครับก็ไม่เป็นไร ยุคไหนก็ได้แต่ผมคิดว่าคงจะเก่าแก่กว่ายุคกรุงศรีอยุธยานะครับเนี่ยดูลายจำหลักก็รู้นะครับจำหลักด้วยหินทรายนะครับคงจะมาจากภาคอีสานนั่นแหละ พอตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอาสัญลักษณ์นี้มาด้วยต้นโพมาด้วยเพราะว่าการปลูกต้นโพที่เก่าแก่ก็มีในภาคอีสานนะครับและทีนี้ ก็มีในจารึก หลังพระพุทธรูปนะครับพุทธรูปองค์นี้องค์นี้น่ะ สร้างขึ้นเพื่อที่จะตั้งไว้ใต้ต้นโพนะครับเวลาเขาจำหลักเอาไว้นะครับ เขาก็จะจำหลักว่าอ่า อ่าอ่าบุกอ่าอาจารย์ท่านนั้นได้ได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้เพื่อที่จะตั้งไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับเขาก็เขียนจารึกเอาไว้นะครับอ่า อันนี้เขาเขียนว่า อ่าพุทธสมาธินะครับ อ่าเนี่ย อ่าประดิษฐานนะครับอ่าคนชื่อนี้นะครับอ่าคนชื่อนี้ชื่อนี้เขาประดิษฐาน อ่าได้ประดิษฐาน อ่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ พระพุทธรูปปางสมาธินะครับอ่าเขาก็เขียนว่าอ่า อ่าพระพุทธสมาธินะครับอ่า จะอ่านเป็นวรวุฒสมาธิก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะอ่านเป็นพุทธสมาธิเพราะว่านี่มันเป็นสี่เหลี่ยมก็จะออกเสียงก็จะเป็นพอพานนะครับอ่าไม่น่าจะเป็นวอแหวนแต่ถ้าครูบาอาจารย์ท่านอ่านเป็นวอแหวนนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไว้ตัดใต้นะครับอ่า วรศรีมหาโพธิ์ก็คือไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หมายถึงว่า ในปีนั้นน่ะแล้วเขาระบุไว้ด้วยเนี่ยหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับ มหาศักราชหนึ่งสามห้านะครับเราใช้มหาศักราชของมหายานนะครับ กำกับเอาไว้เพื่อให้รู้ทั่วหน้านะครับเพราะมหายานเขาก็เข้ามาแล้วนะครับถึงได้มีเนี่ยนะตรงกับพศเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับหรือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ปีนะครับที่ผ่านมานะครับนี่เก่าแก่ที่สุดที่กล่าวที่ระบุถึงการปลูกต้นโพแล้วก็สร้างพระพุทธรูปนี้ไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับก็คือว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นปลูกปลูกอยู่ก่อนแล้วไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับแต่ว่าการสร้างพุทธรูปพระพุทธรูปองค์นี้นะตั้งไว้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะ เมื่อ เมื่อ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ปีนะครับเกือบ สองพัน ปีก็แปลว่าต้นโพ ต้นนั้น เก่าแก่มากนะครับต้นโพต้นนั้นก็อยู่ที่ เมืองโวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงจะ ล่มสลายหรืออาจจะถูกทำลายหรือว่ามันหมดอายุไขแล้วมันก็ สิ้นซากก็ผมไปลพบุรีก็ยังเห็นมีต้นโพอยู่นะครับเป็นต้นโพเก่าๆใหญ่อยู่นะครับ ใกล้ๆสถานีรถไฟลพบุรีนั่นแหละครับ ยังมียังมีอยู่แต่ว่าคงจะเป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับแต่ก็ต้นใหญ่ดี <laughs> เนี่ยหลักฐานการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ มีทั้งในจารึกและหลักฐานที่ทำเอาไว้ทั้งสืบย้อนหลังในปัจจุบันเนี่ยมันโลกมันกว้างกว้างไกลนะครับมันมันมันกว้างไกลสืบสืบไปถึงสมัยพระเจ้าอโศกได้ได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เอาไว้แล้วก็ได้จำหลักเป็นสัญลักษณ์ต้นโพธิ์เอาไว้ที่อินเดียนะครับ อ่า นั่นแหละครับนั่นนะต้นการปลูกต้นโพคนแรกเพื่อระลึกถึงพุทธองค์ก็คือพระเจ้าอโศกนะครับอ่า เมื่อประมาณพศ สองร้อยกว่าพุทธศตวรรษที่สามนั่นแหละครับอ่าแล้วก็ได้ส่งสมณะมาที่นี่นะครับก็ เขาก็เลยอ่า นำมาว่าที่อ่า ที่อินเดียเขาปลูกต้นโพนะพระเจ้าโศกปลูกต้นโพนะก็เลยทางนี้ก็เลยปลูกตามแต่ตามจริงอ่ะศาสนาเข้ามาตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับอ่าห่างห่างกันเป็นสองร้อยปีนะครับเพราะว่า อ่า หลักฐานทาง ทางการใช้อักษรนะครับมันมันมีมานะครับเพราะว่ามันจะมี เรื่องราวของ พระ พระมหากัจจายนะนั่นนะครับที่ว่าสร้างอักษรที่เราที่เราใช้กันมานั่นแหละครับ สร้างอักษรและบรรจุพระไตรปิฎกเอาไว้เพราะนั้น พระมหากัจจายนะไม่ได้เกิดในสมัยพระเจ้าโศกนะครับ <laughs> เกิดในสมัยพระพุทธองค์นะครับได้เห็นพุทธองค์แล้วก็สร้าง หลักการใช้ไวยากรณ์บาลีนะครับก็โดยโดยการสร้างอักษรขึ้นมาเพราะว่าท่านชำนาญนะครับท่านชำนาญท่านเกิดในตระกูลในตระกูลพราหมณ์เกิดมาก็ได้ได้ได้เรียนรู้เรื่อง อักษรพรามีนะครับก็เลยปรับปรุงจากอักษรพรามีนะครับ อ่า นั่นแหละครับ พระมหากัจจายนะนะครับ เป็นบุตรของปุโรหิตนะครับเป็นปุโรหิตก็คือบุตรบุตรของพราหมณ์มีสิทธิ์ที่จะเรียน คัมภีร์ของพราหมณ์มีสิทธิ์ที่จะเรียนอักษรพราหมณ์นั่นแหละครับแต่ว่ามาบวช ในพุทธองค์ก็เลยปรับปรุงอักษรขึ้นมา ที่เราเรียกกันต่อมาว่าอักษรเขมรบ้างอักษรขอมบ้างนั่นแหละครับหรือว่าอักษรไทยขอมนั่นแหละครับอ่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องไปอ่า คิดมากนะครับอ่า อ่าให้เข้าใจเพราะเรามีหลักฐานของพระมหากัจจายนะนะครับได้สร้าง อักษรโดยปรับปรุงมาจากอักษร อ่าพรามีที่ใช้อยู่เป็นภาษาสันสกฤตนั่นแหละครับก็ปรับสันสกฤตเขาใช้อยู่ก็ ก็ก็ปรับก็ปรับมาเป็น อ่าสาม อ่า อ่า สามสามสิบเอ็ดตัวใช่ไหมครับอ่าเป็นอักษรสามสิบเอ็ดตัวหรือสี่สิบเอ็ดตัวนะครับรวมทั้ง อ่าสระแปดตัวอ่ารวมแล้วสี่สิบเอ็ดตัวนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่าที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้คือการปลูกต้นโพนะครับปลูกต้นโพแต่ว่า ตรงวัดพระนอนก็คงมีการปลูกหลายรุ่นแล้วล่ะครับเนี่ยอันนี้ต้นโพที่วัดพระนอนก็เก่าแก่เหมือนกันนะครับจะจะเห็นว่า อ่า เกิดเกิดทีหลังพระนอนนะครับอ่า เป็นพันปีเลยนะครับเนี่ยเกิดทีหลังพระนอนพันปีเพราะพระนอนจะนอนอยู่ใน ในที่ละที่ ที่เดิมพื้นเดิมนะครับอันนี้พื้นพื้นที่สูงขึ้นไปแล้วก็ไปปลูกต้นโพขึ้นมานะครับก็แปลว่าต้นโพนี่ปลูกทีหลังพระนอนนะครับพระนอนจะอยู่ตรงนี้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระนอนจะพื้นจะอยู่บริเวณนี้เด็กขึ้นมาเป็นเมตรเลย อ่าเมตรละพันปีนะครับพระนอน อ่า อ่าสร้างได้พันปีก็มาปลูกต้นโพนี่นะครับก็อยู่มาถึงทุกวันนี้นะครับต้นโพนั้นก็คงจะเก่าแก่นะครับอ่า นะครับหลักฐานในเมืองไทยแต่ต้นโพที่เก่าแก่ที่สุดก็อยู่ที่ ก็อยู่ที่อ่า อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับผมลืมไปแล้วล่ะครับชื่อวัดอ่า วัดโบสถ์นะครับนึกได้แล้วอยู่ที่วัดโบสถ์นะครับ วัดโบสถ์เมืองเก่านั่นนะครับแต่ที่นี่วัดโบสถ์ที่ บางขังก็มีนะครับที่สุโขทัยนะครับอ่า ที่สุโขทัยเขามีบางเห็นไหมครับว่าบางนั้นเป็นภาษาโคราชนะครับก็ คนโคราชไปอยู่นะครับมีภาษาโคราชนะครับ ในจารึกมีผมตรวจแล้วเช่นคำว่าอร่อยนะครับ จะมีบางขังและก็บางเฉลียงบางเฉลียงไอ้ศรีสัชนาลัยเมืองศรีสัชนาลัยนั่นแหละเดิมทีเขาเรียกบางเฉลียงนะครับ หรือเมืองเฉลียงนั่นนะครับแต่ว่าเขาไม่เรียกเขาเขาเขาไม่เรียกศรีสัชนาลัยอันนั้นเป็นภาษาบาลีนะครับเป็นภาษาสันสกฤตภาษาบาลีนะครับที่ในจารึกนั่นนะเดิมทีเขาเรียก บาง อ่าบางเฉลียงบางเฉลียงบางเฉลียงนั่นแหละครับบางเฉลียงเห็นอยู่นะครับอ่า นั่นนะครับแล้วสุโขทัยเขาก็เอาหลักนิยมปลูกต้นโพไปด้วยนะครับพอไปสุโขทัยก็เอาไปปลูกด้วยนะครับก็มีในหลักฐานสุโขทัยว่ามีการปลูกต้นโพนะครับอ่า อ่า อันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวลนะครับ อ่าท่านเอื้อเฟื้อมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ กังวลคัดชิมานะครับอ่าท่าน เอื้อเฟื้อ อ่า คำแปลนะครับหลักฐานการปลูกต้นโพนะครับก็คือจารึกปราสาทพิมานนะครับจารึก เค สี่แปดสี่ จากปราสาทพิมานอากาศนะครับสมัยพระเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ดนะครับ เมื่อมี การอธิษฐานปลูกต้นโพนะครับมีการปลูกต้นโพนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในมิวเซียมของเมืองเสียมเรียบนะครับใครไปเที่ยวกัมพูชาก็แวะชมได้นะครับมีจารึกนี่นะครับนี่นี่ ท่านได้กรุณามาแล้วก็แปลมาให้พร้อมเลยครับเนี่ยเนี่ยผมก็เลยซีล็อกมาให้ดูนะครับคำแปลตาม ตามคำและตามความเข้าใจของผู้แปลท่านว่างั้น คำว่า คำ คำว่าคำว่าให้ตามจริงมันแปลว่าให้นะครับอ่า อ่า คำว่าให้ยกศัพท์ไปเลยเหมือนกับคำว่าทักทาย ท่านว่าอย่างนั้นนะฮะคำว่า <laughs> คำกล่าวให้เหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยว่ะอย่างเช่นว่าให้พระศรีมหาโพธิ์ ให้ผู้มีลำต้นคือพระพรหมให้ ผู้มี อ่า ผู้มีตัวคือพระศิวะอะไรประมาณนั้นนะผู้มีกิ่งคือพระวิษณุนั่นนะให้ผู้ดำรงอยู่ตลอดกาลให้ผู้เป็นราชา ให้ เป็นราชาแห่งต้นไม้ทั้งหลายนั่นแหละครับให้ผู้มีความโชคดีนั่นแหละครับอ่านั่นแหละครับ อันนี้ ผมจะ อ่า มองต่างมุมจากอาจารย์นิดนึงนะครับก็คืออาจารย์แปลถูกทุกคำหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าคำว่าไฮนั่นนะมันเป็น มันยัง อ่าผมยังไม่ปรงใจเชื่อว่าคำว่าไฮจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนอาจารย์ท่านว่าน่ะนะคำว่าไฮเป็นคำทักทายเหมือนภาษาญี่ปุ่น อ่า อ่านั่นแหละหรือจะเป็นภาษาเยอรมัน ให้แต่ผมจะให้แปลว่าให้นะครับเพราะว่า อ่า อันนี้เนี่ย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  หอหีบนะครับหอหีบสระไอนะครับเนี่ยหอหีบสระไอให้พระศรีมหาโพธิ์ก็คือว่า ขอให้นะครับคือเขาลดรูปเหลือเหลือคำว่าให้นะครับเพราะไม่มีไม่มีไม่มีฮอนฮูกนะครับเพราะว่ามันต้องออกเสียงเป็นให้นะครับ เหมือนเราว่ามันขอให้นะครับ น่าจะแปลว่าขอให้ขอให้พระศรีมหาโพธิ์อ่านั่นแหละครับ อ่า เนี่ย จากว่าให้ก็จะแปลว่าขอให้นะครับเนี่ย ผมว่างั้นนะ ขอให้พระศรีมหาโพธิ์นะนะขอให้พระศรีมหาโพธิ์ ขอให้ผู้มีลำต้น ดุจพระพรหมนะครับ ขอให้ผู้เป็น ผู้มีลำลำตัวคือลำต้นอ่า ลำลำตัวคือพระศิวะนะครับขอให้ผู้มีกิ่งคือพระวิษณุขอให้ผู้ดำรงอยู่ตลอดกาล ขอให้ผู้เป็น ราชาแห่งต้นไม้ทั้งหลาย ขอให้เป็นคือว่าต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์ขอให้เป็นราชาขออย่าได้มีการถูกทำลายนะครับ ขอให้ราชาและ ชาวบ้านชาวเมืองอย่าได้ทำลายต้นโพนี้อะไรประมาณนะครับอาจารย์ท่านแปลมาอย่างนั้นนะครับผมซีหลอกมาให้ดูนะครับอ่าแต่ผมจะมองว่า เอ่อน่าจะแปลว่าขอให้นะครับไม่ได้แปลว่าให้เป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นก็คงจะยังไม่มาเกี่ยวข้องในบริเวณนี้นะครับจะยัง อ่าไม่มาใช้ภาษานะครับดังนั้นคำว่าขอให้เนี่ยมันเป็นให้ขอให้เป็นภาษาโคราชเป็นภาษาอีสานนะครับอ่าเป็นภาษาลาวนั่นเองนะครับเป็นภาษาไทยนั่นแหละครับขอให้นะครับอ่า พระศรีมหาโพธิ์ก็เป็น ภาษาบาลีอยู่แล้วนะครับอ่านะครับอืม ก็มีภาษาเขมรปนนะครับ ก็คือพูดง่ายภาษาลาวปนเขมรปนบาลีปนสันสกฤตนั่นเองในจารึกหลักนี้นะครับอ่าอันนี้หลักฐานการปลูกต้นโพนะครับ เพราะฉะนั้นการมีหลักฐานการปลูกต้นโพ ถ้าไม่ถูกทำลายก็คงจะต้นโตกว่านี้นะครับในเมือง ในเมืองนครหลวงร่วมนั่นนะครับอ่าการปลูกต้นโพนี่ทำให้ทราบว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเป็น เป็นเถรวาทนะครับเราไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้มีแต่มหายานอยู่ใน นครหลวงนะครับแต่ว่าศาสนาหลักก็คือศาสนาพุทธนะครับเป็นแกนนะครับ อ่าแล้วก็ศาสนาพราหมณ์อุปถากนะครับนั่นแหละครับทีนี้ว่าศาสนาพราหมณ์มันก็ต้องอุปถากทั้งมหายานด้วยน่าจะประมาณนั้นแหละมั้งเพราะว่า ในหลักฐานบางพื้นที่ก็มีทั้งมหายานมีทั้ง มีทั้ง พราหมณ์มีทั้ง พุทธมหานิกายนะครับก็คือก็คือสยามนะครับเพราะว่าสองประเทศดูแลร่วมกันแต่อันนี้ผมจะให้ดูเนี่ยหลักฐานนี้ก็ยืนยันนะครับอันนี้พระพุทธรูป ของฝ่ายเถรวาทนะครับนั้นการปลูกต้นโพก็อาจจะมีใน ในนครวัดนะครับในนครวัดในนครธมเพียงแต่ว่าหลักฐานการปลูกเขาจารึกไว้แค่นี้เองในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทำให้เห็นหลักฐานนะครับการเห็นหลักฐานการปลูกต้นโพ ก็คือการได้เห็น ความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า ในนครหลวงร่วมนั้นนะมีทั้ง พุทธแบบเถรวาทหรือมหานิกายนะครับเป็นมหามหานิกายเนี่ยนิกายเดิมนะนิกายที่สืบทอดมาแต่พุทธองค์แต่สงฆ์รุ่นแรกนั่นเขาเรียก มหานิกายนะครับอ่า อ่า ส่วนมหายานเขาก็คือมหายานเขาไม่ใช่มหานิกายนะก็ต้อง อ่าแยกแยะให้เป็นนะครับ แต่พลเมืองก็พวกเดียวกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่านับถือ มหานิกายมั่งนับถือมหายานมั่งนะครับส่วนใหญ่ก็แต่มหายานนั่นก็เขาจะให้เป็นกัมพูชานะครับ กัมพูชาเขมรตอนล่างนั่นเองเขาเป็นเขาเป็นมหายานแต่ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นแบบสยามแล้วครับตั้งแต่ เป็นประเทศราชของสยามก็ต้องเจ้าเมืองก็ต้องปรับไปเป็นการนับถือแบบสยามนะครับ